โทษนะครับ ข้างหน้านั้นโรงเรียนอะไรอะครับที่
โนนสง่าครับ
บ้านโรงเรียนโนนสง่าเหรอครับ
บ้าน
อ๋อ นี่มาจอดรถเข้ามาดูกันเหรอครับ
อะไรครับ
ที่ที่จอดรถนี่เข้ามาดูกันใช่ไหมอ๋อ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามากันที่จุดสุดท้ายนะครับ เป็นจุดที่มีการฝังอำพรางศพนะครับ เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เดินเข้ามาจะเห็นว่ามีรถเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นรถของชาวบ้านที่มาจอดที่โรงเรียนโนนสง่านะครับ แล้วก็เดินเท้าเข้ามานะครับ เพื่อที่จะมาดู จุดที่จะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ตอนที่เราเดินเข้ามาคิดว่าวันนี้มีงาน โรงเรียนนะครับ แต่ว่า สอบถามแล้วไม่มีนะครับ วันนี้คือชาวบ้านเนี่ยมาจอดรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์เพื่อที่จะเดินทางเข้ามาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดสุดท้ายนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการนำนายวศินมาทำแผนแล้วครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ จับกุมได้ แต่ว่าวันนี้ก็จะมีเปรี้ยว เออแล้วก็แจนะครับ ซึ่งเป็นผู้ต้องหา อีกสามคนนะครับ ที่จะมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ ใกล้ถึงจุดที่มีการฝังอำพรางศพนะครับ ที่เราเห็นเดินกันอยู่นี่ก็เป็น ชาวบ้านที่อยู่ บริเวณใกล้เคียง หรือบางคนนี่ก็เดินทางมาเพื่อที่จะมาติดตามดู การทำแผนประกอบคำรับสารภาพในครั้งนี้นะครับ เมื่อสักครู่มีคนโทรเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามามาติดตามกันต่อครับ ก็จะมี ชาวบ้านหลายๆคนนะครับ ที่เดินทางเข้ามาดู วิ่งกันไปดูกันนะครับ เดี๋ยวดินหยุดตรงนี้ก่อน อ๋อ มีคนโทรเข้ามาอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้อ่ะ มาติดตามดูตอนนี้เราถึงจุดที่มีการฝังอำพรางศพนะครับ ไปครับ เดินไปเรื่อยๆ ต้องเดินระมัดระวังนิดนึงนะครับ <coughs> มีชาวบ้านมาดูกันเยอะมาก เป็นจุดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ นี่นะ แต่ละคนนี่ก็หยิบ โทรศัพท์มา ถ่ายภาพถ่ายคลิปกันนะครับ เยอะ เป็นจุดที่มีชาวบ้านเดินทางมาดูเยอะที่สุดนะครับ จากเจ็ดจุดเมื่อเช้านี้ อืม ไปไปต่อนะครับ นี่เป็นเป็น จุดสุดท้ายนะครับ ระยะเวลาของการเดินทางจากในอำเภอเมืองขอนแก่นมาที่อำเภอเขาสวนกวางซึ่งจุดนี้นะครับเราใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบนาทีนะครับสำหรับการเดินทางเข้ามาในจุดนี้ซึ่งแต่ละจุดนั้น เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยกัน ชาวบ้านไม่ให้เข้ามา ใกล้กับจุดที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีการนำ ตัว สามผู้ต้องหานะครับเดินทางลงมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดสุดท้ายนะครับ บูมถ่ายไปถ่ายไปสามจีนิ่งๆ นี่ก็คือเปรี้ยวเอิญแล้วก็แจ้นะครับ ที่เดินทางมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันกันชาวบ้านไว้
ค่ะขณะนี้นะคะก็มีการนำผู้ต้องหา
การการออกไปอีกนะครับเปิดพื้นที่ให้กว้างขึ้นนะครับ หาเช่านะคะไปรับ แอมค่ะก่อนที่จะ ทำร้ายจนเสียชีวิตค่ะแล้วก็นำศพมาฝังที่ที่ตรงนี้นะคะ นี่คือรถคันที่เกิดเหตุค่ะซึ่งเป็นรถเช่าของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดขอนแก่นค่ะ การผู้ต้องหาก็ นั่งอยู่ด้านในนะคะ
ซึ่งบริเวณจุดนี้เองนะคะก็เป็นจุดที่ทางกลุ่มของผู้ต้องหาทั้งสี่คนหลังจากที่ ฆ่าหั่นศพนางสาววลิศลาแล้ว ฆ่าหั่นศพนางสาววลิศลา
นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ
หากมองจากมุมนี้จะเห็นเลยค่ะว่า การทำแผน ในวันนี้มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
ชาวบ้านที่มานะครับมีฝั่งที่อยู่ใกล้กับ จุดที่มีการฝังอำพรางศพด้วยนะครับก็คือฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับน่าจะมีการแถลงข่าวสรุปอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการเดินทางมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ตลอดทาง ต่อไปไปเรือนจำ ไปศาลเลยศาล
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมกำลังมามากกว่าสองกองร้อย เพื่อที่จะมาคุ้มกันเนื่องจากมีคนติดตามคดีหากสังเกตการอยู่ตรงรอบนอกจะเห็นว่าทางผู้กำกับเขาสวนกวางค่ะมีการพูดคุยกับผู้ต้องหาคาดว่าน่าจะสอบถามเรื่องการนำศพของแอม ลงจากรถก่อนที่จะนำไปฝังแล้วหลบหนีไปนะคะ ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นจุดทำแผนจุดสุดท้ายในวันนี้ของตำรวจขอนแก่นค่ะเป็นที่หน้า ที่ อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น ที่นำร่างของแอมมาไว้นะคะ โดยรวมหลังจากนี้ถ้าทำ จะ ไปฝากขังผู้ต้องหา
จอดเก็บไว้ที่เลยครับ เขาขวาเขาขวาไปเลยเขาขวาเขาขวาเข้าไปเลยนี่นี่ เขาขวาเข้าไปเลยมานี่มานี่มามาเขาขวาเข้าไปเลย
ตอนนี้รู้สึกว่าทาง เจ้าหน้าที่จะ จัดพื้นที่จะ ให้ ทำการขอขมาญาติผู้เสียชีวิตครูแอมนะคะ
อันนี้นะครับเป็นญาติของผู้เสียชีวิต ก็คือแอมนะครับที่กำลังรอให้ทางกลุ่มผู้ต้องหาเข้ามาขอขมานะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องขอความร่วมมือนะครับทั้งชาวบ้านและสื่อมวลชนเองเนี่ยให้อยู่บริเวณรอบนอกนะครับ ขอความร่วมมือนะครับให้ตอนนี้ทาง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะครับขอความร่วมมือให้สื่อมวลชนของเราเนี่ยขยับถอยออกมาอีกระยะหนึ่งนะครับเพื่อเปิดทางให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นได้ปฏิบัติงานได้อย่างสะดวกนะครับ ซึ่งก็ต้องเข้าใจกันทุกฝ่ายนะครับว่าการทำงานของสื่อเองก็ต้องการที่จะ เข้ามาแล้วไม่ได้แบบ ไม่เข้าไม่เข้า เราก็ต้องเคารพการไป ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับด้วยนะครับ เขาไม่ขยับเขาไม่ขยับ
ขอขอ
บอกพีทมาเลยไม่ไม่ไม่แม่มา
พี่ตา
สื่อไม่ขยับแล้วนะครับสื่อไม่ขยับ
เดี๋ยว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 สักครู่ครับเดี๋ยวสักครู่
สื่อไม่ขยับแล้วนะครับ
ตาต้าตาต้าไม่มานี่
สื่ออย่าขยับครับสื่ออย่าขยับครับพอแล้วครับพอแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมารอชมไปพร้อมๆกันนะครับ ที่ กลุ่มผู้ต้องหาเข้ามาขอเข้ามา ทางญาติของผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งเป็นความตั้งใจของครอบครัวเองนะครับ ถึงแม้ว่า นี่นะครับคุณผู้ชมในทันทีที่ ที่ผู้ต้องหานะครับเดินเข้ามากลุ่มชาวบ้านก็โห่ร้อง อย่างด้วยความไม่พอใจนะครับถึงแม้ว่ากลุ่มผู้ต้องหาจะ สำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่การกระทำในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ ค่อนข้าง กระทบต่อสภาพจิตใจของกลุ่มผู้ทางญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ ส่วนสาเหตุการ ก่อเหตุของครั้งนี้นะครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมว่าเป็นเพียงเพราะความแค้นส่วนตัวที่ทางผู้ตายเนี่ยได้ไปแจ้งความให้จับสามีของครูเปรี้ยวนะครับในคดียาเสพติดรวมกับใน เรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองครับจำนวนประมาณ สามถึงสี่ หมื่นบาทที่มีการหยิบยืมไปนะฮะ นะครับภาพขณะนี้ก็เป็นกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
ภาพขณะนี้ก็เป็นกลุ่มผู้ต้องหาที่เข้ามา
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับภาพในขณะนี้นะครับ
คล้ายๆว่ามาขอขมากับครอบครัวของแอม
ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นครับเพราะว่าไม่มีใครอยากจะให้เหตุการณ์ทั้งหมดนั้น ลุกลามบานปลายมาจนถึงขนาดนี้ครับไม่อยากให้ต้องมีการมาขอขมาลาโทษกัน และ ทางที่ดีนะครับการ
ซึ่งเมื่อก่อนหน้าก่อนหน้านี้ได้คุยกับยายของแอมค่ะ
ทำอะไรก็แล้วแต่ ตลอดเวลา
ซึ่งแกก็บอกแล้วว่า อยากจะให้ มีสติมากกว่านี้ ทำอะไรก็คิดให้รอบคอบ
เรื่องราวมันบานปลายจน
เมื่อมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ ครั้งต่อไปก็อย่าทำ
ตะกี้เปิดอยู่อ่ะ โอ้ อ่ะถ่ายไป
ภาพนิ่งว่ะ แม่ของเปรี้ยว ไม่บอกไปสิ พี่ได้ไหมได้ไหม ผมไม่จริง ก็เป็นความรู้สึกของคุณแม่รถออกไปแล้ว ได้นะครับ
กี่โมงแล้วดูให้หน่อย เดี๋ยวเตรียมพร้อมรายงานสด รายงานสดแถวนี้ได้ไหม บูม ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเดี๋ยวติดตามได้ถ้ามีความคืบหน้าในทุกๆช่วงข่าวของช่องสามครับ สวัสดีครับ